เมื่อลูกค้าเก่าโทรมาถามว่าคะว่างพอสะดวกคุยไหม
พี่
ได้ค่ะ คุยได้มีอะไรล่ะคะ หนูรบกวนถามหน่อยค่ะพี่ ไม่ทราบว่าพี่ทำสัปทนให้เจ้าจุดๆๆนี้ไหมคะ ไม่ได้ทำนะคะทำไมเหรอคะ คือหนูไปสั่งเขาทำแล้วดูที่เขาทำให้หนูสิ ไม่เหมือนกับรูปที่เขาส่งให้หนูดูเลย แล้วงานก็ไม่เรียบร้อยหนูต้องมานั่งตัดเศษขี้ด้าย แล้วลูกค้าเขาก็ไม่โอเค หนูเนี่ยเสียหายเลยค่ะ ติดต่อถามเขาไปเขาก็ไม่รับผิดชอบ หนูเลยถามเขาว่าเขาทำเองหรือเปล่า เขาบอกว่าย่ามตาลปัตรเขาทำเองแต่สัปทนเขาไม่ได้ทำเอง หนูก็เลยนึกถึงพี่ เลยลองถามพี่ว่าพี่ได้ทำให้เขาหรือเปล่าคะ เนี่ยเดี๋ยวหนูส่งรูปให้พี่ดูนะ พี่ลองดูว่าใช่ของพี่ทำไหม <laughs> มาเป็นชุด อยากจะขำแต่ทำได้แค่เก็บไว้ในใจโอ้งานแตกต่างกันขนาดนี้
โถ
พี่บอกว่ารูปแรกอ่ะคือสัปทนที่พี่ทำส่วนรูปอื่นอ่ะไม่ใช่ คนที่ไม่ช่างสังเกตแค่ดูผ่านๆยังรู้เลยว่าลักษณะการทำงานเนี่ยคนละเจ้า แต่ในเมื่อน้องเขาอยากระบายเราก็ฟังอะนะคะ ตอนท้ายน้องเขาก็บอกมาอีกว่า ตอนที่หนูสั่งพี่ไม่เห็นมีปัญหาเลย แต่พอหนูลองสั่งเจ้าใหม่เนี่ยดูซิปัญหาเกิด หนูพอแล้วกับเจ้านี้หนูไม่เอาละพร้อมกับตอนท้ายน้องก็ถามว่า พี่รู้จักช่างทำสัปทนที่ถูกๆอีกไหมคะ พี่ไม่รู้จักอะค่ะ ถ้าจะเอาถูกๆอย่างที่น้องอยากได้ ก็น่าจะเจอปัญหาแบบเดิมๆมั้งคะ ส่วนของพี่ถ้าเป็นผ้าตาดลายไทยหรือผ้าลายดอก คงจะไม่ได้ถูกขนาดนั้นเหมือนที่น้องเคยสั่ง พอลักษณะการตัดเย็บการเก็บงาน ก็เป็นคนละแบบกัน ก็อย่างที่น้องเห็นละค่ะ ถ้าเน้นแบบถูกเลยจริง ๆ พี่แนะนำที่อื่นนะคะ ส่วนสัปทนที่พี่อู่ทำพี่เน้นใช้งานได้จริงแล้วก็ดูสวยงาม